นอกจากประชาชนต่างพื้นที่เนี่ยที่การที่จะเข้ามาในจังหวัดนครราชสีมาของเราจะต้องปฏิบัติตามกฎแล้วนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของล่าสุดไม่ใช่มนุษย์เท่านั้น
อืม
สัตว์ก็มีนะคะ จังหวัดนครราชสีมาประกาศเป็นพื้นที่โรคระบาด
อืม
ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะ หลังโรคลัมปีสกินที่ เกิดระบาดในวัวนะคะ เกิดการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ค่ะนายพศวีสมใจปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวถึงการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินในวัวนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังระบาดในหลายจังหวัด โดยท่านปศุสัตว์จังหวัดก็บอกนะคะว่าโรคนี้จะเกิดเฉพาะในโคกระบือเท่านั้น
ค่ะ
แล้วเป็นโรคอุบัติใหม่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน เพิ่งเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในโคราชเนี่ยพบรายงานการเกิดโรคใน 5 อำเภอค่ะคุณผู้ชม ประกอบด้วยอำเภอแก้งสนามนาง อำเภอคง อำเภอพิมาย อำเภอโนนแดง และก็อำเภอโนนสูง ซึ่งสัตว์ป่วยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีจำนวนไม่มากเหมือนกับทางภาคอีสานตอนบนที่จะพบการแพร่ระบาดของโรค ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนคร มุกดาหาร มหาสารคาม หรือว่าขอนแก่นนะคะ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาได้สั่งการให้ปศุสัตว์แต่ละอำเภอค่ะลงพื้นที่เข้าไปดูแลสัตว์ที่ป่วยแล้วยืนยันว่าโรคนี้สามารถรักษาหายได้นะคะเนื้อสัตว์ก็สามารถรับประทานได้และไม่ติดต่อสู่คนไม่ติดต่อสู่สุกรโรคนี้มีพาหะนำเชื้อเป็นแมลงดูดเลือดชนิดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแมลงวันคอกยุงไรริ้นหมัดและเห็บซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาได้ประกาศให้ทุกพื้นที่ทุกตำบลเป็นพื้นที่โรคระบาดห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกโดยเด็ดขาดทุกกรณียกเว้นได้รับอนุญาตค่ะ
ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และขอให้อดทนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย หากพบสัตว์ป่วยให้รีบแจ้งสัตวแพทย์อำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้นำชุมชนทันที เพื่อที่จะได้รีบเข้าไปควบคุมโรคได้ทัน ทางนี้โรคดังกล่าวนะคะ เป็นไวรัสไม่มียารักษาจำเพาะค่ะ ถ้าหากสัตว์มีอาการป่วยก็ให้รักษาตามอาการ ส่วนวิธีป้องกันต้องมีมุ้งกันแมลง มีไฟส่องสว่างไล่แมลง หรือว่าสุมไฟไล่แมลงจะเป็นผลดีนะคะเพื่อไล่แมลงที่เป็นพาหะของโรคนั่นเองนะคะ